สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna Happy Lady นะคะ วันนี้เราไปที่โป่งแยงกันค่ะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ
ตรงนี้เป็นม่อนแจ่มค่ะ ที่ขึ้นไปม่อนแจ่มแต่แอนไม่ได้พาขึ้นไปนะคะ เพราะว่าขึ้นไปคงจะไม่ไหวค่ะนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ ช่วงนี้รถจะต้องไปติดอยู่ข้างบนกัน แอนแค่พาเพื่อนๆ survey ค่ะ Today we just a survey only. We not go for the deep thing because a lot of tourists in this time. เข้าไปทางนี้ก็ได้ค่ะ ที่เขาลง เดี๋ยวนี้เจริญขึ้นเยอะเลยค่ะ โฮมสเตย์ ทำโฮมสเตย์กันขึ้นมาเยอะแยะเลย แต่ไม่ได้ขึ้นมานานเหมือนกันนะ โอ้แถวนี้โฮมสเตย์ขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ทำอะไรนี่คือ roast coffee กลุ่มแผนบดกาแฟ วันนี้แอนพาขึ้นมาดูที่ดินบนโป่งแยงนะคะ เรามาถึงถึงบนดอยกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดู area นี้นะคะ ตอนนี้จะอยู่หลังจากโป่งแยงคายักนะคะ ที่ราคาอยู่ที่หลังได้ยี่สิบล้าน เพื่อนๆดูพื้นที่ตรงตะแลนสีเขียวนะคะ ไปจนถึงกอต้นต้นกล้วยอะค่ะ ต้นกล้วยเดี๋ยวแอนจะลงให้ซูมให้มานะคะ ถึงต้นกล้วยนะคะ จากสแลนตรงนี้นะคะ เนื้อที่สองไร่นะคะ พี่ไข่จะขายอยู่ที่ไร่ละสี่ล้านค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวแอนให้เบอร์ติดต่อพี่ไข่เองนะคะ ให้คุยกันเองเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ที่ดินสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้วิวดอยโป่งแยงชัดๆเลยนะคะเพื่อนๆ location ตรงนี้ชัดๆเลยนะคะ จากที่แอนพาขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ที่ดินสวยมากเลย สำหรับเพื่อนๆผู้ที่อยากได้ที่ดินบนดอยนะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อเจ้าของไว้เลยนะคะ ให้ติดต่อพี่ไข่นะคะ เรื่องรายละเอียดต่างๆเรื่องโฉนดอะไรเดี๋ยวติดต่อพี่ไข่เองเลยนะคะ วิวสวยๆค่ะ ตรงนี้โป่งแยงแคมปิ้งนะคะ ซึ่งจะเห็นที่ดินแปลงนั้น แอนพาดูวิวก่อนนะคะ ตรงนี้เข้ามาในซอยจากโรงแรมปางวิมานนะคะ เพื่อนๆเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูที่ดินตรงนี้ค่ะ มาด้านนี้มาดูที่ดินตรงนี้ต่อ เดี๋ยวจะขับที่ดินแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดอยจริงๆนะคะ โป่งแยงจริงๆเลยค่ะ โป่งแยงแคมปิ้ง
ที่ดินแปลงสวยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนสนใจเพื่อนๆติดต่อพี่ไข่เองเลยนะคะ เพราะว่าแอนขึ้นไปเจอพี่ไข่โดยบังเอิญค่ะที่บนดอย เพราะแอนขับรถเที่ยวอยู่พอดีไป survey ก็เลยได้ช่วยพี่ไข่มาลงใน YouTube ดูค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไงสนใจก็โทรคุยกันเองเลยค่ะ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เพราะว่าแอนได้คุยกับพี่ไข่แค่แป๊บเดียว แล้วว่าแต่ว่าซอยที่เข้ามานะคะ จะอยู่ด้านหลังของเอ่อรีสอร์ทโรงแรมปางวิมานค่ะ แล้ววิวจะตรงกันข้ามกับ โป่งแยงเพแวกค่ะ ซึ่งเป็นบ้านจัดสรรหรูหราในในโป่งแยงนะคะเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อคุยกันดูนะคะ บอกว่าดูจาก YouTube น้องแอนมาค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ